ເປັນຜູ້ປະສົບໄພຂອງແທ້ເລີຍນີ້ ເປັນຕິວະ.
นั่นโวยเล่น
ว่าไปตากมาเปียกเก่า
แค่เข้าคุกนะทำมันไม่
อยู่ใกล้ใจกลางเมืองนครหลวงคอนกรีตเบิดเลย เอาตัวไหน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ตอนนี้เรามาซื้อเสบียงอยู่ที่ตลาดตาดมีไซ ได้อย่างแน่มาเบิง จะได้ป่า นี่ เมนูปิ้งป่า ทุบใส่หัวสิงไคเป็นตาแซ่บประกาศมีขอบปุ้นมียอ อันนี้อย่างขนมกรุบกรอบ เพิ่มโปรตีนวิตามิน
เพิ่มน้ำตาล นี่เพิ่มเบาหวาน มีขนมนะแล้วพวกขนมเนี่ยเขาไม่ได้พูดเอาบอกอันนี้ขนมเนี่ย ก็แซ่บ อร่อย นี่ใช่ ใช่ไหม
คือขนมจีนแพง
นี่ไหน
ซีมซีมบริกิน
นี่มัน
จุดแท้จุ
อันไหนรสชาตินี่ไหน หวานขม เกา
จ้า
ไม่
ไปตลาดหาดทรายขาว ไปตลาดหาดทรายขาว แต่ว่าเปลี่ยนแผนมาไปตาดหนองนก เพราะว่าย่านว่า มันสิมีอันต้นไม้หลายยุงหลาย งูอีหยังหลาย
หนองนกโอ้ยเขาแล้วเหมือน
หนองเดียวทะเลทางบ้านเกินหนองนกหั้นนะ
เอ้าไม่เหรอ เคยไปแล้วโอเคนะไปรู้กันแล้ว
บางเทื่อมันคนละอันกันดี
โอเคนะนี่สามชมเลยอันนี้รอถ่ายโมกันนะ รอถ่ายขึ้นมาแล้ว
ได้ไหม
แผนไปหามันเลย มันลำบาก
ผู้เบิ่งแล้วซื้อเครื่องเต็ม เก็บเบียร์อีก เป็นผู้ประสบภัยของแท้เลยนี่ รถจักร เปีย อยู่ได้บิ๊กไบค์ ตอนนี้เขาต้องขี่รถจักรไปท่าเฮือนหมูเนาะอยู่บ้านของพญา เพราะว่าหมูกำลังขี่รถออกมาแล้วเนาะขี่รถกระบะออกมาเพราะว่าพี่น้อง รถเสีย รถเพเนาะต้องได้เอารถเพิ่นไปลากกันเอามาเอารถมาอีกเป้าหมายกับซิพี่แพทคือกันเนาะเป้าหมายอาจจะไป หาดทรายขาวบอตาดหาดทรายแต่ว่ากูอยู่ใส่ตาดหาดทรายขาว สู้ แล้ว ตอนสวยก็แจ๊ะๆแล้วเนาะตอนนี้คงว่าสุดยอดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ เนาะ ฟังนี่ยังใจ แต่ว่าฟังนั้นลุ่ม มื้อนี้เฮามาหาเสี่ยวอยู่เฮือนเนาะ
โอ้ โอ้ เฮียเฮียเออ
ดีแล้วมาเจอกันดู สูงอีหลีเนาะ
สบายดีนะ
ยามแลงนี่แม่นว่าให้คุกอยู่เนาะ
ยามฝนอะคุมปึ๊บปึ๊บเหมือนกัน
เว้นนี่ติวะ
เว้น บ่เว้น เขาให้มาเว้น มันแหละ เอาแล้วเนี่ย
โทษ โทษ โทษ
ผู้ใดถือพาแล้ว มันเกิดเนี่ย ห้องหมอ ห้องหมอ มันได้แล้ว แต่ขี่มา เอามาขี่หาเสื้อเอาออกมา
ขี่ไปฮอบหนึ่งก็ออกแล้วนะ
ไป
ไป
เขาเล่นหมอ เขาเล่นหมอที่นี่นะ
กันนี่เหรอ
เรื่องของพยาเนาะ ให้มาหา
ให้มาหาอยู่เฮือนจนได้เนาะ
ขนาดรถใหญ่มีออกไปหา หามาหาไม่อยู่
อะไรก็
มาหา
เฮ็ดบาปกะด้อกะเดี้ย โอ้ย ตายเลย
นั่นแหละ เออ
เฮ็ดบาปดิ เขาคือกันเนี่ย
ก่อนแบบพร้อมแฮง
บ่พร้อมจังได๋เนาะเนี่ย ว่าสิไปฮับกะแว่ตลาด
เออ ตลาด
ใครแต่บ่ซื้อปลาเป็น บ่ซั่นปลาตายละ
รถก่อน ไปแก่ก่อน
ตั้งเตาเลย เลย
โอ้ ไป แข่งกดไปเลย
สบายดี สบายดี สบายดีเด้
สบาย
มึงก็อย่ามาพี่แน่ มึงก็ถอยอีก
อากาศฝนตก ฟ้าครึ้มเลย ตกรถแล้ว โอ้ย เสียง อันนี้เบื้องหลังนะ เบื้องหลัง เบื้องหน้ามาหาใครเบื้องหลัง
เอาเบื้องหลังนี่แหละ เบื้องหลัง
<laughs> ทางอย่าง
ทางอย่างเบิด
ทางหนึ่ง
เอาเบื้องหลังเลยแล้ว
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
นั่นแหละสัมภาษณ์เลยนั่นแหละ
ไม่ได้สัมภาษณ์
เรื่องมันสัมภาษณ์เลยต้นทางเลย เริ่ม
ไปยังทันวะนี่
แค่เริ่มก็ล้มแล้ว แต่ว่าทางนั้นถือว่าสบาย
ไปดำนาเนี่ยเนาะ
ไปดำนาอีกแล้ว
ออกมานะแหละคนคนออกเมือง
ทำไมโชเฟอร์
ทางตัวนี้นะดีสุดละได้ ดีคน
อะไรก็มึงว่าไหมด้วย
ทางตัวนี้ดีกว่าทางสองเมื่อกี้แล้ว
จากคนใส่
มาแล้วแมน
ทาง
ดีสุดเลย
ในบ้านนะเก็บเงินมาได้
เที่ยวเวียจังเลย
คอยขี่ไปแล้วก็กะเวลานี่แหละกลัวสิออกจากเงิน15 นาทีนะลงสักดีเลยก็ทางอย่างนี่ตลาด
เออโมโหเลย
ไอ้ค่ายทหารเนาะ
ใช่ไหม พัฒนาของน้อง อ๋อ โอ้ทางนี้เหรอโอ้ทางอย่างนะเนาะก็อันนี้
มันไปให้เขาไปที่บอกไปนั่งอยู่นั่นนะคะ
เอาให้เรื่อย
ไหนเด้อ
แม่นะ
ที่ว่า
ก็คือมัน เห็นไหม
เจ๊ไปเล่นตาด เฮ้ยทุกคนจะออกไปเลย ว่าไปตาดก็เปียกเต่าอีก
อ่า
นี่หมดแล้วก็ไป
นี่บอกไปได้หรอ
อ่า
ฝนแห้งจริง มือฝน กำลังจะไปเล่นตาดเด้อตอนนี้
สะพายอ่อนแล้ว
ในห้อง20 ปี โอ้ฝนมันตก
อ่อนแล้วตาดม้วนสอง เขาเรียกตาดม้วนสอง
ได้กินหัวผักบัว
ปิ้งบาร์บีคิว
เอาละประมาณนี้เนาะ ผมนะ
โอ้อันนั้นมีรถ นี่ลำโพงเด้อ
อ้าวคุณนั่งแฟนน้ำเหรอวะหมดแล้ววะ
ใช่ไหม เอาให้ร้อนเดี๋ยวถ้าแกหายแล้วไทยมัน น้ำพึ่งเหรอใช่เหรอ โอ้สวยงามเลย น่าเห็นเนาะ แค่น้ำเลยเนาะ
ได้แคมน้ำคักขนาดเลย วิว
มีล็อกล้าน
อยู่หลักล้าน ดังไฟ เบิ่งเด้อว่ามันสิติดบ่หรือบ่ติด มาเบิ่งวิธีการดังไฟ เบิ่งไว้เด้อผู้ใดมาตาดนะที่สอนวิธีดังไฟ ไปยืมกาไฟนำเขาเจ้าก่อนเพิ่นนึง
เออคือใช้เออ
เออ เดี๋ยวติดตามส้มแม่ ติดตามส้มดิ เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิเสร็จไฟ เต้เห็นบ่ไฟเสกมาแล้ว
อันนั้นแผนกบาร์บีคิวแล้ว โอ้โหแล้วเสียอยู่ ตอนนี้อาจจะทำการเป็นอาหารเนาะ ก่อไฟอ่ะชิคเก้นบาร์บีคิวเนาะเส้นเนาะ เป็นอาหารแคมน้ำเลยทุกคนเนาะ บรรยากาศโคตรงามเลย โอเค แล้วเห็นแล้วอะไร
กำลังเฮ็ดป่าอบเกลือเนาะ ป่าธรรมชาติ
นี่ปลาหรือเผาปลา ปลาเผาอ่ะ
ป่าเผา เชฟส่งตรงมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ สามารถซื้อตั๋วได้เด้อ ยัดไปเลย ไปเลย
อันนี้ใส่เพื่ออะไร
ใส่ให้มันมีกลิ่นหอมเด้
เอามาใส่ได้มั้ย
แล้วแต่
มันแซ่บมาเลย
แซ่บป่า
แซ่บเข้าคุกแล้วแซ่บมันนี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เออสุกแล้วสุกแล้ว
นี่หมูอ่ะ
งัวงัว
งัว
มาพิเออพี่เอ็ด
งัว
เอ็ดมันมีแต่ซีน ซีนงัว
เชื่ออ่ะ
เห็น
ใช่ไหม
เป็นบ่
ใช่
เพื่อแก้มเบียร์เอ็ด เลยมาแม่
แทนน้ำเลยครับ ร้าน ไม่เชียวแล้ว เชียวคนนี้ ก็เป็นประมาณ3 ปีแล้ว
30 ปี สมพอเห็นบ่ ไว้มาเที่ยวนำกันพายุเข้า
แข่งฝนนะคู่พาวะ
แมนอะยก เอาจอกเธอ
เอาเบียร์มาเนี่ย เอาเบียร์มาเนี่ยนะ
เอานี่นะ
บอค่ะ
ของมา ไปให้แล้ว
เอากินเบียร์ว่ะ
เข้าเลย
กินของมาพี่
มา
อ่ะเอก
เอาเสียมัน
จะเป็นอย่างเดียว
แต่ละคน วันเสาร์มันวันพักเราเลยมา ผ่อนคลายแล้วแต่เขาเรียกรักกันอะ ผ่อนคลาย ความเครียดเขา
กินแข่งฝน
คนบักหลาย
ไม่เข้าไม่เข้า
กินแข่งฝน
เฮ้ยถึงได้เหรอแข่งมา
แข่งกับแข่งมาละ
เล่นตุ่มแล้วก็ต้องออกอะไร
จังหวะนี้จังหวะนะตั้งจังหวะนั่งตัว
ไป
นี่แหละ ใส่
สามสองศูนย์
โอ้ถ่ายเลยว่ะ ค่ะ น้ำตกตาด นครหลวงเวียงจันทน์ตาดมูลสอง โอ้ เปียก อ๋อ น้ำใส น้ำใสขนาดเลย ฟังเสียงน้ำ คักขนาดเลย รู้สึกว่ามาตากแต่ละเทือนไม่แต่ครั้งนี้แหละเล่นน้ำแบบตาใส
แอน
แล้วก็น้ำใส
น้ำใสน้ำเลย
น้ำเจ็บ
สาว
ไม่หนาวพอดี
ฮะ
พอดี
น้ำโคตร
ตาดมูลสองจะอยู่ ห่างจากไก่นครหลวงเวียงจันทน์ไปไหนสามารถขับรถมาได้ประมาณ30 นาที 30 นาที ขี่ ประมาณ 30 40 นาทีก็จะฮอดแล้ว เป็นตาดที่ว่าอยู่ใกล้ใจกลางเมืองนครหลวงหลายที่สุดเลย
ทางยากบ่
ทางบ่ยาก ทางคอนกรีตเบิดเລີย เบิดอีหลีเนาะ ทาง
บ่ได้อวยแล้ว บ่ได้อวยแล้ว ทางคอนกรีตอีหลี
ทางโคตรง่ายอีหลี แต่ว่าแนะนำเหมือนช่วง น่าจะเป็นช่วงนี้เนาะ ก็ประมาณจะเป็นช่วงวันที่ 5 เดือน 7 2025 สำหรับผู้ใดที่มาเล่นน้ำนี่ แบบนี้เลย จะได้น้ำแบบนี้เลย ใสๆ แห้งๆ แบบนี้เลย
หลายคนยังบ่ฮู้ว่าตาดมูนมีน้ำหลาย
เออ
พื้นของน้ำ เป็นพื้นของหินเลยเนาะ ความใส ใสอีหลีเนาะ คนก็มาหลาย น้ำสดใสเนาะ น้ำแบบที่แบบธร รมชาติอีหลี แล้วก็เย็นสบายเนาะ สะอาดเนาะ ที่บ่มีน้ำเปื้อนเลยเนาะ คือเหมาะสำหรับคนที่มาเที่ยวเนาะ ช่วงนี้ก็มีแต่แฟนเจ้าที่ว่าผมมาเนาะ น้ำนี่เนาะ ถนนเนาะ ตอนนี้เนาะ เห็นบ่ มันเป็นขั้นใหญ่เนาะ เป็นพัก เป็นพัก เป็นพักลงมา ข้างล่างนี่เนาะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยงามเนาะ แต่เสียดายบ่ได้เอาโดรนมานำเนาะ เสียดายบ่ได้เอาโดรนมานำ โอเคเนาะ แล้วเตรียมแบบกลับไปเนาะ ก็คือให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะ ว่าคนมาเที่ยวหลายอยู่ในช่วงนี้ ถ้าใครมาก็มาเที่ยวได้เนาะ ตาดมูน 2 คือตั้งอยู่เมืองศรีโคตรตะบองเนาะ หลายคนอาจจะฮู้ หลายคนอาจจะฮู้เนาะว่าในนครหลวงคือใกล้เนาะ ก็ตอนนี้มีน้ำแล้วเนาะ ก็เลยมาเที่ยวได้เนาะ สบาย ค่าตั๋วก็บ่แพงเนาะ 50,000 ค่าเช่า แต่ถ้าเฮานั่งนำเพื่อนอยู่รู้สึกว่า 30,000 เนาะ ค่าเช่า 30,000 แต่ถ้าเป็นมาก็เอาอาหารมาได้เนาะ อย่างคนแถวเขานี่เนาะ มาเที่ยวได้หลายเนาะทุกคนเนาะ ช่วงยามฝนเนี่ยเหมาะสำหรับนี่แหละ บรรยากาศน้ำตกเนาะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านเฮาเลย ของประเทศเนาะ ฝากไว้อีกแห่งหนึ่งเนาะ น้ำตกตาดมูนเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวด้วยกันเนาะ มาเที่ยวได้ช่วงเดือน 7 8 9 10 มีน้ำเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮา คลิปนี้มาให้เราเด้อทุกคน โอเค บ๊ายบาย
ຮູ້ໃຈ
โอ้ ບັນຍາກາດໂອເຄເລີຍ.
ໃຈ ປ່ອຍໃຈ ປ່ອຍຕົວ ບໍ່ໄຫວ.
ຄັນຮູ້ວ່າຢາກນອນຈັ່ງຊີ້ ຄືບໍ່ນອນຢູ່ເຮືອນ? ມາຫຍັງ?
ນອນ ໂອ້ ເປັນເບຍ.